สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะมาดูที่ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ติดกับมอเตอร์เวย์ M6 นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองไข่น้ำค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งเป็นที่ของอาจารย์ปุ้ยเองนะคะ เป็นเจ้าของเองนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ที่แปลงนี้นะคะ มีทางเข้านะคะ ติดคลองน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีมอเตอร์เวย์ M6 วิ่งตัดผ่านนะคะ ซึ่งนะคะราคาไม่แพงเลยนะคะ อยู่ที่ตารางวาละ 5,000 บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะบอกเลยว่ามีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาถึงมาก ๆเลยนะคะให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ที่นะคะอยู่ประมาณ 1 ไร่นะคะกับอีก 3 งานนะคะ ค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะที่จะจับจองนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะเพื่อทำธุรกิจหรือนะคะทำสาธารณูปโภคแบบใดๆก็ดีนะคะอยากจะบอกเลยว่าที่นี่นะคะอยู่นะคะใกล้กับโรงเรียนบุญเหลือนะคะห่างจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์นะคะ10 กิโลนะคะและห่างจากขนส่งนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะ14 กิโลนะคะใกล้นิดเดียวค่ะ มีน้ำประปานะคะ มีไฟฟ้านะคะ ครบครันทุกอย่างนะคะ ถนนตัดผ่านค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะ รีบเข้ามาจับจอง เพราะที่ดินแห่งนี้นะคะ ไม่ขายผ่านนายหน้าใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ท่านใดสนใจซื้อนะคะ ที่ดินนะคะเพื่อทำธุรกิจนะคะ หรือเพื่อต่อยอดร้านอาหารนะคะ หรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ สามารถ inbox นะคะ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ค่ะทุกท่านคะตอนนี้นะคะเราพามาชมด้านหลังนะคะของที่ดินนะคะที่เราแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยากบอกว่าตรงนี้เป็นคลองน้ำค่ะ ด้านหน้านะคะที่ติดมอเตอร์เวย์นะคะก็จะเป็นคลองน้ำแล้วก็มีถนนเข้ามานะคะแล้วก็คลองน้ำตรงนี้นะคะก็มีท่อระบายน้ำนะคะ สามารถถ่ายเทน้ำได้สะดวกนะคะ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เป็นหน้าแล้งเนาะน้ำก็จะยังไม่มีนะคะ ถนนนะคะรอบล้อมรอบนะคะ ทั้งสองฝั่งเนาะตรงมอเตอร์เวย์นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีถนนเข้าได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับที่ตรงนี้สวยมากจริงๆค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ เข้ามานะคะ สนใจนะคะสอบถามได้เลยนะคะ ขอดูที่นู่นนั่นนี่นั่นได้หมดเลย คือจริงๆเราอยากบอกเนาะว่า ถ้าที่ดีๆแบบเนี้ยเราอยากให้ทุกคนมาดูนะคะ ถ้านะคะทุกท่านนะคะ สนใจจริงๆนะคะ เรามีราคาพิเศษให้นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัวเองเราจะพาทุกคนนะคะมาดูมาใกล้ๆมาเนี่ยที่นะคะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นที่ ติดมอเตอร์เวย์ M6 นะคะ อยู่ตำบลหนองไข่น้ำนะคะ ซึ่งถนนทางเข้านะคะค่อนข้างใหญ่นะคะรถ10 ล้อวิ่งเข้าได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ มาดูทางเข้านะคะ ที่นะคะ1ไร่นะคะกับอีก3งานนะคะ กับอีก 3.2 ตารางวานะคะพาทุกท่านมาดูเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ ซึ่งนะคะก่อนถึงทางเข้าที่ดินนะคะเราก็จะมีถนนนะคะล้อมรอบนะคะ ในบริเวณที่ดินทั้งหมดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้เข้ามาชมจริงๆค่ะว่าที่ สามารถที่จะทำธุรกิจต่างๆได้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ หรือโทรมาก็ได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้โทรมาถามนะคะ หรือ inbox มาถามเรายินดีที่จะตอบนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะเราพามาชมที่นะคะอีกหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งมีเนื้อที่นะคะทั้งหมด 4 ไร่นะคะกับอีก 3 งานนะคะ ที่นะคะติดกับมอเตอร์เวย์ M6 นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ และใกล้นะคะขนส่งจังหวัดนครราชสีมานะคะ เพียง 14 กิโลนะคะ แล้วก็ใกล้โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์นะคะจำนวน 10 กิโลนะคะ ใกล้ๆแค่นี้เองค่ะ ท่านใดสนใจนะคะที่จะทำธุรกิจนะคะ หรือเปิดธุรกิจเป็นของตนเองนะคะ ที่ดินราคาไม่แพงเลยนะคะ เพียงตารางวาละ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าสนใจนะคะ สามารถ inbox นะคะ หรือโทรนะคะ มาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะมาชมนะคะ ที่สวยงามจริงๆค่ะ อยากให้ทุกท่านรู้นะคะว่าที่ตรงนี้ค่ะ ในอนาคตต่อไปจะเจริญมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าทุกท่านรีบนะคะ จับจองเป็นเจ้าของนะคะ คนแรกค่ะ เชิญค่ะ ค่ะทุกท่านคะถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะ inbox นะคะ หรือโทรมาสอบถามได้นะคะ วันนี้นะคะเราอยากให้ทุกท่านนะคะ ได้เป็นเจ้าของที่ผืนสวยๆนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุดนะคะ ติดมอเตอร์เวย์ M6 สวัสดีค่ะ